อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ร้านช่างเจนทีวี
อยู่ที่ร้านอะไรนะ
อยู่ที่ร้านช่างเจนทีวี
ช่างจันเซอร์วิสนะ วันนี้ปอร์เช่มีล้อแม็กป้ายแดงจะมานำเสนอนะครับ จะมานำเสนอมีล้ออะไรบ้างครับ
เจอ มียา โตโยต้ายังจะขึ้นกระโดดแล้วนะ
มันกระโดดไม่ได้ลูก โอ้มันไกลมากเลยนะ
หนูหนูจะตกใจอยู่แล้ว
อ่าอันนี้อันนี้ อันนี้ล้ออะไรครับ
โตโยต้า
แล้วนี่ยางอะไรครับเด็ดมีต้นหนอนด้วย
คืออยู่ร้านโตโยต้าไง
ใช่ล้อโตโยต้ายางอะไรครับ
มันจะเป็นหนอนหนอนอ่ะ
อ่าเขาเรียกว่ายางมิชมิชลินใช่ไหม
ไม่ใช่ยิน
ยางอะไรครับ
น้ำน้ำไม่ใช่ยิน
ชิชลิน แล้วตัวนี้ล้ออะไรครับตัวนี้
ฟอร์ด
ไม่ใช่ ล้อมิดอะไร
น้ำไม่จู
ล้อมิชูล้อมิชูมีกี่ล้อ
ไม่ใช่อย่าเบื่อน
ไหน
ไม่ใช่
โเราต้องเอาผ้ามาเช็ดนะ
จ้างเช็ดได้หลังเช็ดไอ้ด้วย
ครับ ปาเช่ครับ
ครับ
ในร้านเรามีกี่ล้อ
ร้อยล้อ
ร้อยล้อ มีราคาถูก
ขายหมดแล้ว
มีมีราคาถูกไหม มีราคาถูกถูกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้นะ
และมีล้อสวยไหม ฮะ
เราไม่ได้
ไม่มีล้อสวยไหม
ไหว ปึ๊บ
โอ้โหเกือบมันตก ถ้าตกขึ้นมาทำไงเนี่ย ไม่กลัวตกไง ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันตกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชี้ให้ดูหน่อยล้อไหนสวยบอกบอก เอฟ ซี หน่อยเร็ว ไม่ล้อไหนสวยล้อไหนสวยล้อนี้สวยไหม
สวยหมดเลยก็ไป
เนี่ยล้อนี้สวยไหม
สวยสวยหมดเลยนะ
แล้วล้อนี้สวยไหม
สวยสวยหมดเลย
ล้อสวยหมดเลย มันเป็นล้ออะไรลูกล้อใหม่หรือล้อป้ายแดง
ล้อใหม่
ล้อใหม่ป้ายแดงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วหนูจะไปดูขอบสีแดงแล้วนะ
ไหนไปทางไหน
ตรงไปดิ
พาพาไปดูหน่อยแล้วพาไปดูหน่อยแล้ว โอเคพาไปหน่อยเร็วครับไปทางไหนล้อสีแดงอยู่ไหน อันนี้เป็นยางมือสอง
อามือสอง
แล้วหนูขึ้นไปหนูไม่ตกเรื่องไงเนี่ยฮะ แล้วล้อนี่ล้ออะไรเนี่ยสวยๆนี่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  อันนี้ล้ออะไรครับ
ล้อฟอร์ด
ล้ออะไรนะ
ล้อฟอร์ด
ล้อฟอร์ดโอ้เก่งจังเลย
แล้ว ต่อไปขอบสีแดง
โอ้ขอบสีแดงล้อนี้ก็สวย
เออขอบสีแดง
นี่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 อันนี้ล้ออะไรเนี่ย
นี่อันนี้เอาไว้จะให้ยกคนเดียวไง
อ๋อล้ออะไรครับ ล้อยี่ห้ออะไรครับ
โตต้า
ล้ออะไรนะ
โตต้าแต่ แต่เพื่อนไปไม่ได้นะเนี่ย
ครับ
แต่เพื่อนเดี๋ยวอ้อมพี่ใหญ่มาถึงเนี่ย
และอันนี้ล้ออะไรครับเนี่ยสวยดี
เออ
ล้ออะไร
แต่ยังจะหมดแล้วมีอย่างอื่นไหม
มี บอกก่อนบอกก่อน เอฟ ซี อยากรู้อันนี้ล้ออะไรครับ
แล้วพอ
ไม่ใช่ล้อมิดอะไร
แล้วมันคิว
ล้อมิซู มีกี่ก้านนับดูดิแม็กมีกี่ก้านเนี่ย
หนึ่ง
เดี๋ยวนั่งนับก่อนอย่าเดินไปสินับไปดูหน่อยมีกี่ก้านหนึ่ง
สองสามสี่ห้า
กี่ก้าน
ห้า ห้าห้า
ห้าก้านที่ไหนแล้วไปไหนไปไหนพาไปดูตรงไหนอีก ที่ไหนสวย
เปล่าเปล่า เราเป็นไร
ที่ไหนสวยที่ไหนสวย
นี่สวยเดี๋ยว
ไหน
มันจะขึ้นยังไงโอ้มันจะขึ้นไปยานู้นหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องขึ้นเอง
ใช่ ยัน
มันขึ้นไม่ได้หรอกมันสูง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โหขึ้นไปได้ไงเนี่ยเหยียบไปทุกล้อเลยอาได้ไปอีกนู่นไปทางโน้น นู่นล้อโตโยต้าสวยเลยไปดูดิ
อาจารย์แต่หนูปีนไม่ได้นะกลัวหย่อนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยล้อโตโยต้าสวยเลยเนี่ย
ใช่แต่หนูกลัวหย่อน
ทำไมหนูถึงกลัวหล่น
เพราะว่ามันสูง
สูงมากไหม
สูงมากแต่ดูสิ ขอโตโยต้าหมูมาอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไหน
ดูสิเขาไม่เอาไว้ข้างบนอ่ะ
อ๋ออยู่ไหนครับ
ข้างล่างเนี่ยเห็นไหม
อ๋ออันนี้ล้ออะไรนะ
ข้างล่าง โตโยต้า
ล้ออะไรนะ
โตโยต้า
โตโยต้าเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวหนูกิ้งไปหาเพื่อนมันเร็ว
อยู่นู่น
เออนั่นแหละเพื่อนมันอยู่โน่นเข็นไปเร็วยกยกขึ้นมา
อาจารย์แต่หนูขึ้นไม่ไหวอ่ะ
ไม่เราเข็นไปทางนี้ก่อนเราเข็นทางนี้ก่อน ฮึบโอ้ อย่ากระโดดนะ ฮึบโอ้ ไปไม่ได้หรอกมันสูง ปุ๊บ โอ้ยล้อนี้สวยมากเลยนี่ล้อโตโยต้าสวย
ใช่
ล้อ
เดี๋ยวเธอจ้า
โอ้ยล้อนี้ก็สวย
ใช่
ล้อไหนสวยที่สุด
จ้าขอสีนี้กับขอสีนี้กับขอสีนี้
นี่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 ล้อนี้ล้ออะไรเนี่ย
โตโยต้า
ใช่เปล่า
ใช่ แต่แต่มันยืด
ล้อล้อโตโยต้ามีกี่ล้อบอก เอฟ ซี หน่อยเร็ว
หนึ่ง
มีกี่ล้อ
สองสาม
แล้วมีอะไรอีก
แล้วนี่มันจะเหมือนใบพัดอ่ะ
อันนี้เหมือนไหม
เหมือนแต่มันจะเหมือนใบพัดหมุนหมุนอ่ะ
มัน แล้วหนูเคยเห็นใบพัดไหม
เคย
ใบพัดมีกี่แฉก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
มีกี่แฉก
สิบสอง
มีสิบสองแฉก
ใช่
ใช่หรือเปล่าทำไมใบพัดมันเยอะจังเลย
แต่ท่านต้นเยอะขนาดนี้
แล้วยางยี่ห้ออะไรดีที่สุดครับ
ยาหมดเลยจีที่ถุงเลย
อ๋อยางอะไรดีบ้างอ่ะ
ยางของนี้ก็ดียางของเจ้าของใหม่ก็ดีที่สุด
อ๋อดีที่สุดเลยแล้วใส่แล้ววิ่งดีไหมครับ
ใครก็เชื่อยางอะไรก็ได้นะ
ใช่ครับถ้าเกิดว่ารถไม่มีล้อวิ่งได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทำไมถึงวิ่งไม่ได้
เพราะว่าต้องมายาง
ต้องมาต้องมาร้านใช่ไหมครับ
ใช่
ทำไมรถต้องมีล้อลูกบอก เอฟ ซี หน่อยดิ
เพราะว่ามันจะหมุนได้
อ๋อล้อหมุนได้ถ้าเกิดว่าล้อหมุนไม่ได้มันวิ่งได้ไหม
ไม่ได้มันจะขูดขูด
มันเป็นยังไงอ่ะ
จะขูดอ่ะ
ขุดยังไงลองทำให้ดูสิ
มันนะมันจะขูดขูดพื้นอ่ะ
แล้วหนูเคยเจอไหมเวลาล้อมันวิ่งไม่ได้หมุนไม่ได้มันจะเป็นยังไง
เมื่อกี้หนูเห็นยางเสีย
เป็นยังไงครับ
เมื่อกี้หนูเห็นยางเป็นพุ่มเลย
เรือยางแบนเลยเหรอ
เออ
แล้วยางทำไมถึงแบนเพราะอะไรครับ
เพราะว่า ไม่ได้ไปเหยียบไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนยางไม่ทัน
อ๋อเป็นเป็นยางไม่ทันถ้ายางรั่วยางแบนไหม
แบนแต่ยังหมุแต่ยังวิ่งได้อยู่แต่วิ่งไม่เร็วนะวิ่งช้า
เหลือวิ่ง เหลือถ้าวิ่งเร็วอันตรายไหม
อันตราย
โอ้
ถ้าเปลี่ยนของนี้มันจะช้าหน่อย
ถ้ายางถ้ายางรั่วเราต้องป่าไหม
ต้องบ่า
แล้วเปลี่ยนใหม่เลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนใหม่เลย
ยางใหม่ราคาไม่แพงเนาะ
ถ้าเอายางอันอื่นมันจะวิ่งเร็วเกิน
อ๋อแล้วเอายางอะไรใส่แล้วดีอ่ะ
เอายางให้หมด
แล้วรถหนึ่งคันใช้ยางกี่ล้อ
หนึ่งสองสาม สาม
ไม่ใช่ รถรถกระบะหนึ่งคันใช้ยางกี่ล้อ
สาม
รถอะไรใช้สามล้อต้องรถ ตุ๊กตุ๊กเลยถึงจะใช้สามล้อ อ่ะอย่างนี้รถมอเตอร์ไซค์มีกี่ล้อ
หนึ่งล้อ
รถมอเตอร์ไซค์มีหนึ่งล้อ
แล้วสองล้อ มันมีย้อนเดียว
รถมอเตอร์ไซค์มีกี่ล้อ
หนึ่งล้อ
มีหนึ่งล้อ <laughs> แล้วแล้วรถยนต์ล่ะมีกี่ล้อ
แต่หนูว่าไปยันอีกดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรถไฟฟ้ามีกี่ล้อ
แต่เราไปดูรถไฟฟ้า
ไปไป
เราไปดูรถไฟฟ้า
อ่ะอย่างนี้เราไปเลือกล้อแม็กใส่รถไฟฟ้ากันดีไหม
ดีดี
โอ้โหกระโดดอย่างนี้เลยเหรอ
เออได้เลยแบบนี้
ไปไอ้ดูดูดิเอาล้อไหนใส่รถไฟฟ้าเลือกเอาเลย
เราจะขึ้นเลย
เอาล้อไหนล้อไหนล้อไหน
มันจะมีบันไดอยู่ดูบันไดยาวเปล่าเนี่ย บันไดยาวเปล่าที่มันมาเมื่อกี้อ่ะ
ไหนชี้หน่อยดิเอาล้อไหนใส่รถไฟฟ้า แล้วหนูชอบล้อไหน
หนูชอบจอแดงอ่ะหนูชอบจอแดงเนี่ย
ไหน ล้อนี้ชอบไหม
ชอบ ล้อหนูชอบล้อหมดเลย
หนูชอบล้อหมดเลย
เออ
แล้วหนูชอบล้อไหนเป็นพิเศษ
งานดูอันนี้ก็มี
ไหนครับ
มาซื้อตะขอบอ่ะ
โอ้โตโยต้าอยู่ข้างนอกเหรอ
ใช่อยู่นอกก็ตาเราเราเดินไปข้างนอกดีไหม
ดีดีดีไปไป
ยัง เราต้องมาเราต้องเข้าใน กองนู้นน่ะเห็นไหม
ครับไปดูปะ
กองแม่กับกองยาน่ะกองน้ำเปล่า
โอ้นี่ล้อมิซูเต็มเลยดูสิล้อมิซู
อาจารย์
สองสองห้าหกห้าสิบหกครับ
ตอนนี้อาจารย์
นี่นี่เช่เช่เดี๋ยวก่อนแล้วคันนี้มีกี่ล้อ
หนึ่ง สอง สาม สี
แล้วรถคันนี้ใช้กี่ล้อ
่ สี่
ถ้ามีสามล้อวิ่งได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า มัน ไปได้นิดหน่อย
ไปได้นิดหน่อย
พาวิ่งเร็วมาก
แล้วตรงนี้มีกี่ล้อในกรนี้มีกี่ล้อ
มันจะมันจะยกโยมแบบนี้อ่ะ
ฮะเช่ครับ ในนี้มีกี่ล้อ
เนี่ยก่อนแม่
ไหนไปดูสิ มียี่ห้ออะไรบ้าง
เดี๋ยวหนูขึ้นไปไม่ได้ คุณมันโยน
เสียผมไม่รู้
กัน
ชัดเจน
นะคะ
ครับ
เรามาเข้าไปเก็บกองแม่
ทางข้ามเหล็กนะเสียไปขายนะ
กองแม่กองแม่
ไม่มีใครรู้เลย มีผมก็รู้ก็เสีย
กองแม่
ไหน
กองแม่ก็เก็บไว้
เดี๋ยว
เสียเสียให้ผมนะ
กัน ได้นะ
เสียตอนเย็นนะ
ช่าง ช่างเก่งไอ้ตัวเช่ อันนี้ล้ออะไรครับ
นี่พระอาจารย์เข้ามาในนี้เลย ครับเข้ามา ได้ที่ เลย
เสียให้นะตอนเย็นนะ
ใช่
เสีย
ไปไหนแล้ว
เสียตอนเย็นนะ
หนูอยู่นี่ เดี๋ยวมาเลย อยู่นี่
เสียผมตอนเย็นนะผมลอง
ตามไปสิโน้ต
ไหนโอ้ดิล้อแม็กเต็มเลยนี่นี่
โน้ต ว่า ดูสิย้องอยู่ว่าแต่ความมันจะชนไหมอ่ะ
ไม่ โอ้โหไปเช่ครับ ล้อแม็กตรงนี้มีกี่ล้อ
ย้อยย้อ
และอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
นี่นี่ก็คือที่ข้าวล้อแม็กไง
อ๋อที่ครอบล้อแม็ก
แต่มันเก่าแล้วเขาเอาเขาเอามาทิ้งอ่ะ
เออเอามาทิ้งเนาะเยอะแยะเลยมีกี่ฝาลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
แล้วหนูนับเป็นภาษาจีนได้ไหมเอออี้นับให้ฟังหน่อยดิมีกี่ฝา
อืมต้องเราไปที่โรงเรียน
นับที่บ้านเราไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าต้องดูแลแท็บเล็ต
อ๋อ
ยังไง
ปะปะปะ
เอา เอา เอาเอา ฉันจะจุดที่เพื่อนจะพ่อเก่า
เดี๋ยวเราโดนร้อนแล้วเราก็ไปกินนมกันเนาะ ได้เวลากินนมยัง
เราจะต้องคนไฟอย่างนี้ไปจอดเลย
นี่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 ล้อมิชลินนี่เห็นไหม นี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับดูนี่
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์
นี่ล้อมิชลินล้อมิชลิน
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์เข้ามาก็จะเข้ามาได้ นะเข้ามาเลย
เสื้อผ้าหนูจะดำแล้วเนี่ย ลำบาก พ่อกับแม่ซัก
นี่เป็นพ่อเก่ามาก
นะเดี๋ยว
อาจารย์อาจารย์ สวัสดีครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
ครับ